สวัสดีค่ะทุกคน Mae Bee นะคะ ก็ วันนี้คุณแม่อยากมาคุยเรื่อง ว่าทำไมมัน ยาก เรื่องเดทเรื่องหาความรัก การเป็นคนเป็น trans เป็น LGBTQ เป็นตัวแม่ตัวมัมเนาะ ก็ หนึ่ง example ที่คุณแม่อยากจะพูดก็คือโยชิเนาะโยชิรินรดา ก็ใครๆเราก็พูดกับเพื่อนตัวเองเพื่อนกระเทยว่าแบบ ดูขนาดโยชิสวยรวยขนาดนี้ยังไม่มีแฟน มัน มันก็จริง หมายถึงนางผอม นางดัง นางรวย แต่ว่า ยังไม่มีแบบ ไม่ไม่ใช่ไม่มีใครมาจีบ แต่ว่า ขนาดนางประสบความสำเร็จอย่างอย่างนี้ยังยังหาแฟนไม่ได้เนาะ มันแต่ประเด็นก็คือมันเป็นปัญหาใหญ่กว่านี้ก็คือ การที่ คนที่เป็นสาวสองเป็น trans เป็น non binary เหมือนคุณแม่ใช่ไหม ก็คือการที่จะเดทกับหาแฟนจริงจังมันยาก ก็ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยที่อเมริกาด้วย กับคุณแม่ก็ใช้แอปใช่ไหมคุณแม่มี Grindr มี Hornet มีอะไรใช่ไหม แต่ว่าก็มีคนทักมาแต่ว่า มันมันก็จะเป็นอารมณ์แปลกๆว่าแบบไม่มีรูปโปรไฟล์หรือว่าแบบ จะเน้นเพศสัมพันธ์อย่างเดียวหรือว่าแบบอยู่คนละทวีปคนละคนละประเทศเลยอยู่ไกลมาก เราเหมือนแบบเขาอยากวิดีโอคอลหรือว่าอยากอะไรแบบไม่รู้มัน สำหรับคุณแม่นะคุณแม่รู้สึก มันแบบ มันสกปรกมันน่ากลัวมันแบบอุบอุบาทอะมันแบบ มันมีคำหนึ่งว่าเขาเรียกว่า fetish fetishize มันก็เป็นประมาณแบบเขาชอบเราเพราะว่าเราเป็น trans หมายถึงอารมณ์แบบ ชอบสาวมีงูมีอะไรอะไรแบบ ชอบเพราะว่ามีงูแบบเขาชอบ Ladyboy อย่างเดียว มัน อย่างนี้มัน เราเข้าใจว่ามันมีสเปคใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันแบบอีกเลเวลหนึ่งก็คือแบบ ชอบเฉพาะอันนี้ คุณแม่ไม่ชอบอย่างนี้ คุณแม่รู้สึกว่า ก็ใช่คุณแม่เป็น trans คุณแม่เป็น LGBTQ แต่คุณแม่อยากให้คนชอบคุณแม่ เพราะว่า ตัวของตัวแม่ ตัวของคุณแม่เองหมายถึง ชอบบุคลิกชอบนิสัย ชอบทัศนคติ ไม่ใช่ว่ามาชอบฉันเพราะว่าฉันเป็น trans กับ มันก็ ไม่รู้ว่ามันเรื่องเดทก็ไม่ค่อยแบบทั่วไปคุณแม่เดินไปไหน มันต้องเป็นส่วนมากมันจะเป็นกระเทยแซวเนาะแซวผู้ชาย หรือว่าหลายทีมันก็ต้องซื้อกินใช่ไหมมันต้องอะไรอะไรเสร็จ หรือว่าแบบไม่รู้ว่าหรือว่าหรือว่าผู้ชายมันยอมทำมันยอมนัดได้ แต่ว่ามันต้องลับๆมันต้องแอบ มันต้องอย่าบอกใครเขาเพราะว่ามันมีหลายประเด็นก็เออก็ประเด็นนี้แหละก็คือเขากลัวแบบเขาอายที่จะแบบเขาแบบนัดได้ แต่ว่าการที่จะมีแฟนเป็นกระเทยเขาเขารับไม่ได้หมายถึงเขาอายเขากลัวคนอื่นว่าจะคิดยังไงว่าพ่อแม่ว่าสังคมเพื่อนเขาจะมาบูลลี่จะมาหยอกเขาไหมว่าโอ้เขามีแฟนเป็นกระเทยโอ้ยชอบกินงูอะไรบาบาบาอะไรก็ว่าไป มันก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบคนที่เป็นกระเทยก็อยากมีแฟนปกติอยากอยากมีอยากเดทคนที่มัน open มัน honest ไม่ใช่อยากมาเป็นความรัก you know เราอยู่ใน closet มาหลายปีแล้วทำไมเราต้องมาแอบเราต้องมาแอบทำอะไรกับใครเราไม่เอาคุณแม่ไม่เอาคุณแม่ จะรอคนที่มันใช่ที่มันมั่นที่กล้าที่จะมีแฟนเลิศขนาดนี้ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องซื้อกิน อันนี้ถ้า you ติดตาม TikTok คุณแม่ you จะรู้ว่าคุณแม่เป็นตัวแม่ซื้อกินเนาะก็ <laughs> มันแบบบางทีมันมันอาจจะไม่เกี่ยวเรื่องไม่มีแฟนไม่แฟนไม่มีแฟน แต่ว่าทุกอย่างมัน connect เนาะก็คือแบบ ถ้าคุณแม่เจอผู้ชายปกติที่แบบมีskinship friend with benefit อะไรอะไรที่มาชอบคุณแม่อะไรมาเดทมาอะไร คุณแม่คงไม่ซื้อกินเท่าที่คุณแม่ซื้อ แต่ว่าประเด็นคือในชีวิตปกติคุณแม่ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ไม่รู้จะยังไง มันคุณแม่ก็อาจจะมันอาจจะเป็นคุณแม่อาจจะคิดเองหรือว่าไม่เปิดใจหรือว่าอะไรใช่ไหมแต่ว่า หลายทีก็สุดท้ายก็ต้องไปซื้อกินเพราะอย่างน้อย ตอนซื้อกินคุณแม่ก็ได้รู้สึกว่า มีผู้ชายที่แคร์คุณแม่ที่รักคุณแม่ ไม่ว่ามันจะชั่วคราว มันก็จะเป็นความสุขชั่วคราวที่แบบ อย่างน้อยมันมีใครสักคนที่มาให้ความอบอุ่นคุณแม่ใช่ไหม กับหลายคนก็ซื้อกินนะมันไม่ใช่อะไรที่มันแปลกๆหรือว่าผิด แต่ว่าประเด็นคือ ถ้าคนเรามันมันได้ของพวกนี้ในชีวิตปกติกับตัวเอง มันก็จะได้ไม่ มันก็คงไม่จำเป็นที่จะไปซื้อเท่าปัจจุบันประมาณนี้แหละ <sighs> มันโยชิไม่โยชิรวยไม่รวยดังไม่ดังมันคนที่เป็น trans ที่เป็น LGBTQ เขาก็แค่อยากอยากได้ความรัก อยากมีคนมากอด อยากมีคนมามาโทรมาเทคมาไลน์มาไปเดทไปตื่นนอนมีคนนอนข้างๆ มันมีคนมาจูบมาจูงมือมาอะไร ก็คนเรามันก็เหมือนกันหมดเนาะมันอืมไม่ใช่ว่าทุกคนต้องการความรัก ทุกคนต้องมีเพศสัมพันธ์อะไรเยอะแยะมันทุกคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่ามนุษย์เรามัน เราแค่อยากมีความรักความสุขความอบอุ่นในชีวิต ก็อย่า แต่ว่าอย่านอย อย่าดิ่งดาว อย่าอะไรถ้าอยู่เป็นกระเทยอยู่ดูนี่อย่าอย่าอย่าไปคิดลบ คุณแม่เชื่อว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ มันมีกระเทย มีสาวสอง มี trans มีอะไร มีทอม มีทุกอย่าง เลสเบี้ยน มีที่มันเขา happy มีความรัก มีครอบครัวสมบูรณ์ มีลูก มีอะไรก็ว่าไป มันมีเยอะแยะ ที่รวยประสบความสำเร็จ ถ้าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ เราต้อง มันมีอุปสรรคใช่ แต่เราก็ต้องคิดบวก เราต้องใช้กฎแรงแห่งดึงดูด เราต้องเราต้องมั่นกับตัวเอง เราต้องรักตัวเองเยอะๆ เราต้องอย่าไปอย่าไป settle for ผู้ชายหรือว่าใครที่มันไม่ไม่รักเราเต็มที่ หรือว่าอะไรอย่างนี้ เราต้องหาคนที่มันใช่ที่รักเราที่กล้าที่เป็นผู้ใหญ่ที่แบบที่ไม่อายที่จะอยู่กับเรา คุณแม่เชื่อ ถ้าเราคิดบวกเรารักตัวเอง เราอันนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องมีคนหนึ่งที่มาเข้ามาในชีวิตเสร็จมันอาจจะต้องรอหน่อย แต่ว่ามันมีคนโลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คนเรามันเปลี่ยนความคิดมันอะไร กระเทยมันอาจจะอาจจะเป็นคนแรกที่พัฒนาเนาะที่ทันสมัย เพราะว่าเราโดนบังคับเนาะเราโดนบูลลี่ เราโดนอะไรเราเราเราส่วนมากกระเทยมันมันเฟกไม่ได้มันเป็นอย่างนี้แล้ว มันตุ้งติ้งแล้วมันจะไปซ่อนได้ยังไงเนาะแต่ว่ามันมีเกย์มีใบรับมีอะไรเยอะแยะ มีผู้ชายเยอะแยะที่ชอบ แต่เขาแค่ยังไม่ถึงถึงจุดของเรา แต่ไม่เป็นไร <sighs> ก็แค่นี้แหละ แค่อยากมาแชร์วันหนึ่งโยชิก็คงเจอแฟนแหละ วันหนึ่งวันหนึ่งกระเทยผู้ชายมันจะได้เดินมือกันอะไร มันจะได้แบบไม่มีใครมาบูลลี่มาดูถูก มามีแต่คิดว่าอะไรว่ากระเทยต้องเป็นสายเปย์อะไรอะไรหรือว่าหรือว่ากระเทยต้องต้องหา หรือว่ากระเทยแค่หวังเงินอะไรไม่รู้อะไรอะไรคุณจะคิดอะไรไปก็ก็ว่าไป แต่ว่า um yeah so Love yourself. Keep put, putting yourself out there. Go on dates. I love you all. We are all one. We are all connected. Mae Bee ไปก่อนนะคะอืม